สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เดี๋ยวเด็กๆมาพบกับคุณครูเนิร์สกับคุณครูฟิล์มนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ใช่ไหมคะ วันศุกร์เนี่ยเป็นวันสุดท้ายของการเรียนรู้ในสัปดาห์นี้ เอ๊ะ สัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปคะคุณครูเนิร์ส
ได้เรียนรู้ในเรื่องกล้วยค่ะคุณครูฟิล์มเด็กๆนะคะ จะได้เรียนรู้ตั้งแต่กล้วยมีชนิดอะไรบ้าง กล้วยเป็นยังไง ต้นกล้วยมีการเจริญเติบโตเป็นยังไง และเมื่อวานเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องประโยชน์ของกล้วยไปใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะประโยชน์ของกล้วยมีอะไรบ้างเด็กๆจำได้ไหมคะ คุณครูฟิล์มคะจำได้ไหมเอ่ย
คุณครูฟิล์มจำได้ค่ะคุณครูเนิร์สประโยชน์ของกล้วยเนี่ยเขามีเยอะแยะมากมายเลยอย่างเช่น สามารถทำกระทงได้ด้วยทำเป็นที่ห่อขนมได้ด้วยค่ะคุณครูเนิร์สแต่คุณครูเนิร์สรู้ไหมคะ นอกจากต้นกล้วยเนี่ยเขาไปทำเป็นประโยชน์มากมายได้แล้ว ลูกหรือผลของกล้วยเนี่ยเขาสามารถทำเป็นอาหารได้ด้วยนะคะ คุณครูเนิร์สรู้จักไหมคะ
ว้าว อ๋อ คุณครูเนยรู้จักค่ะ รู้จักอยู่ชนิดอยู่อาหารชนิดหนึ่งค่ะ คุณครูเนยชอบมากเลยนั่นก็คือกล้วยบวชชีนั่นเอง คุณครูฟิล์มรู้จักไหมคะกล้วยบวชชี
อุ๊ยรู้จักค่ะคุณครูเนิร์สคุณครูฟิล์มก็ชอบรับประทานเหมือนกัน
ว้าว
เอ๊ะแล้วคุณครูเนิร์สเนี่ยรู้จักวิธีการทำไหมคะ
รู้จักค่ะ ชอบกินก็ต้องชอบทำใช่ไหมคะ แต่คุณครูเนยน่ะเคยทำเป็นกล้วยบวชชีเอ่อที่ใส่น้ำกะทิค่ะ แต่เหมือนคุณครูเนยน่ะเคยเห็นในเน็ตนะคะมันมีอย่างอื่นด้วยคุณฟิล์มรู้จักหรือเปล่า
อุ๊ยรู้จักค่ะคุณครูเนิร์สคุณครูฟิล์มเนี่ยเพิ่งไปอ่านมาเมื่อวานนี้เลยค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เรามาลองทำให้เด็กๆดูไหมคะว่านอกจากที่กล้วยบวชชีแบบใส่กะทิแล้วเขาสามารถที่เอาอะไรมาแทนกะทิได้บ้าง
ได้เลยค่ะเดี๋ยวคุณเนยน่าจะเป็นลูกมือให้คุณครูฟิล์มเองค่ะ
ฉะนั้นเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกล้วยบวชชีแบบไม่ใส่กะทิกันเลยนะคะ
ไปดูกันเลย
เอาละค่ะเด็กๆเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการทำกล้วยบวชชีกันนะคะอ่าแต่เมื่อต้นคลิปเนี่ยคุณครูได้บอกว่าเราจะไม่ใช้กะทิใช่ไหมคะซึ่งสิ่งที่จะมาแทนกะทินั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้ค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆรู้จักไหมเอ่ยรูปร่างอย่างนี้ลักษณะนี้สีอย่างนี้เด็กๆเคยเรียนกันแล้วเนาะอันนี้นะคะเราจะเรียกว่านมนะคะหรือว่านมรสจืดนั่นเองเราจะใช้นมรสจืดนะคะในการทำถ้าเด็กเนี่ยไม่ใช้นมรสจืดแบบนี้เด็กอาจจะใช้นมโรงเรียนก็ได้นะคะเมื่อเด็กๆเนี่ยเบื่อการที่จะรับประทานนมโรงเรียนแบบเฉยๆเด็กๆก็นำนมเนี่ยมาทำกล้วยบวชชีได้นะคะและนอกจากนมวัตถุดิบอื่นของเราก็จะมีน้ำเปล่าสะอาดค่ะเด็กๆอ่าแล้วก็มีเกลือ นี่เกลือนะคะแล้วก็มีน้ำตาลทรายแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีกล้วยค่ะเด็กๆ แต่ว่าส่วนมากแล้วเขาจะใช้กล้วยน้ำว้านะคะในการทำ แต่ว่าที่หอคุณครูฟิล์มเนี่ยมีแต่กล้วยหอม คุณครูฟิล์ม คุณครูฟิล์มเลยเอากล้วยหอมมาทำนะคะ เพราะว่าที่เราใช้กล้วยน้ำว้าเนี่ย เพราะว่าเขาจะมีรสหวานมากกว่ากล้วยหอมค่ะเด็กๆ ให้เด็กมีกล้วยน้ำว้าให้ใช้กล้วยน้ำว้านะคะ เพราะว่ารสชาติจะหวานกว่า แล้วก็มีหม้อค่ะ หม้อต้มอเนกประสงค์ แล้วก็มีเขียง แล้วก็มีมีดค่ะ มีดเนี่ยเด็กๆต้องระวังนะ เพราะเขาเนี่ยอันตรายมากๆเลยค่ะ เรามาดูวิธีการทำกล้วยบวชชีนมสดกันเลยนะคะเด็กๆ อย่างแรกเลยเด็กนำกล้วยขึ้นมา กล้วยของเด็กเนี่ยจะเป็นกล้วยน้ำว้าใช่ไหมคะ เราก็เริ่มจากการปอกเปลือกเลยค่ะเด็กๆ เฮ้ย ปอกยากจัง อ่า ปอกเปลือกนะคะเด็กๆ ปอกเลย อ่า เราก็ปอกออกมา แล้วก็ ปอกเสร็จแล้วเราก็วางไว้ และเราก็จะทำการหั่นค่ะเด็กๆ กล้วยน้ำว้าของเด็กๆเนี่ยเขาจะเป็นอันเล็กๆใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถหั่นครึ่งได้เลย แต่ว่าของคุณครูฟิล์มเนี่ยเขาจะเป็นกล้วยหอมเขาจะใหญ่หน่อย เดี๋ยวคุณฟิล์มจะหั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ หั่นประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวคุณฟิล์มจะหั่นครึ่งเหมือนของเด็กๆเลย หั่นครึ่ง อืม ขั้นตอนนี้เด็กๆอาจจะให้ให้ผู้ปกครองทำให้นะคะ เพราะว่ามีดเนี่ยอันตรายมากๆเลย ถ้าเด็กโดนบาดเลือดอาจจะออกได้นะคะ อ่า แล้วก็เราก็จะนำเจ้ากล้วยเนี่ยไปใส่ในนี้ก่อน ของคุณครูฟิล์มเนี่ยมีสองอันใช่ไหมคะ คุณครูฟิล์มก็จะหั่นทั้งสองอันเลย และนี่ก็คือกล้วยที่คุณครูฟิล์มเนี่ยหั่นเสร็จแล้วนะคะ คุณครูฟิล์มจะใช้ทั้งหมดกล้วยสองลูก แต่เด็กๆเนี่ยอาจจะใช้มากกว่าสองลูกก็ได้นะคะ เพราะของเด็กๆเนี่ยเป็นกล้วยน้ำว้าจะมีลักษณะเล็กกว่ากล้วยของคุณครูค่ะ เมื่อเราหั่นกล้วยเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำกล้วยเนี่ยไปต้มในน้ำที่ต้มเดือดแล้วค่ะเด็กๆ เราจะใส่เข้าไปเลยนะคะเด็กๆ ขั้นตอนนี้เด็กๆใส่ต้องระวังนะคะ เพราะเวลาที่น้ำต้มเดือดแล้วเนี่ย เขาจะร้อนมากๆเลย เราต้องค่อยๆใส่นะคะ เด็กๆอาจจะช่วยผู้ปกครองเนี่ยจับใส่ก็ได้ เราจะต้มกล้วยเนี่ยทั้งหมดใช้เวลา สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเด็กเนี่ยดูนาฬิกาไว้นะคะ ว่าเราอะถึง สิบหรือ สิบห้า นาทีหรือยัง หรือเด็กๆเนี่ยตั้งเวลาไว้ก็ได้ค่ะ ค่ะเด็กๆคะ และเราเนี่ยก็ต้มกล้วยจนครบ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือเราเนี่ยจะใช้ช้อน แต่ว่าถ้าที่บ้านของเด็กๆเนี่ยมีทัพพีหรือกระบวยเด็กๆก็นำเนี่ยมาตักกล้วยเนี่ยขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะ นี่ พักไว้ก่อน และเราเนี่ยจะมาทำขั้นตอนอื่นกัน อุ๊ย คุณครูฟิล์มใช้ช้อนเนี่ย เขาก็เลยมีน้ำมาด้วย แต่ว่าถ้าเด็กเนี่ยใช้กระบวยก็อาจจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่มีน้ำเข้ามาด้วย คุณครูฟิล์มเนี่ยก็ได้ตักกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเราตักกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะนำเขาไปพักก่อนค่ะ และเราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เด็กๆ เราจะมาต้มนมกันนะคะ เด็กๆ นมที่คุณครูฟิล์มใช้ในวันนี้ คุณครูฟิล์มจะใช้ทั้งหมด สี่ร้อย มิลลิลิตร หรือขวดแบบนี้นะคะ หรือถ้าเด็กๆเนี่ยจะใช้นมโรงเรียนเด็กๆต้องใช้ทั้งหมด สอง กล่องด้วยกันเลยนะคะ เราจะมาเทนมเข้าไปในหม้อต้มนะคะ อืม เทเสร็จแล้วก็ ตั้งไฟไว้ เปิดไฟแล้วก็รอเขาเดือด ในระหว่างที่รอเรารอเขาเดือดเนี่ย เดี๋ยวเด็กๆมา ดูน้ำตาลทรายที่เราจะใช้ว่าเราจะใช้ทั้งหมดกี่ช้อนกันนะคะ เดี๋ยวเรามานับนับพร้อมกันเลยนะคะ นะ วันนี้ครูฟิล์มใช้หมดกี่ช้อนนะ อันนี้หนึ่งช้อน สองช้อน สาม สี่ ห้า อ่า คุณครูฟิล์มใช้น้ำตาลทรายทั้งหมด ห้าช้อนใช่ไหมคะ อ่า เราก็จะ มารอนะคะ ว่านมของเราเนี่ยสุกหรือยัง ไหนเดือดหรือยังนะ ค่ะ แล้วนี่เด็กๆได้ยินเสียงไหมคะ นมของเราเนี่ยก็จะเดือดแล้วนะ แต่ว่าถ้าเด็กบ้านเด็กๆเนี่ยใช้เตาใช่ไหมคะ ใช้เตาแก๊สเด็กๆต้องใช้ไฟเนี่ยอ่อนๆนะคะ ต้องตั้งไฟอ่อนแล้วก็ต้มนม อ่า เดี๋ยวคุณฟิล์มเนี่ยจะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ อ่า ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยที่เราตวงกันเมื่อกี้ อ่า แล้วพอเราใส่น้ำตาลเสร็จปุ๊บ เราจะมาใส่เกลือกันค่ะเด็กๆ เกลือเนี่ยเราจะใส่แค่ปลายช้อนนะคะ อุ๊ย ประมาณนี้ค่ะ กำลังดีครูว่า ใส่เลยค่ะ ใส่แล้วเราก็ คน เด็กๆเนี่ยอาจจะใช้ทัพพีหรือตะหลิวในการคนนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะ ให้น้ำตาลกับเกลือเนี่ยละลาย ผสมกับนมไปเลย ค่ะเด็กๆ และในขณะนี้นะคะ น้ำตาลกับเกลือของคุณครูฟิล์มเนี่ยได้ละลายรวมกับนมไปแล้ว พอเขาละลายแล้วเราก็จะนำกล้วยที่เราพักไว้ค่ะเด็กๆ มาเทใส่เพื่อต้มรวมกันนะคะ คุณฟิล์มขออนุญาตนะคะ ค่อยๆเทนะคะ อ่า แล้วก็ต้มไว้สักพักนะคะ แล้วเราค่อยปิดไฟ เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ เราจะปิดไฟ พอปิดไฟเสร็จแล้วเราก็จะตักเขามาใส่ในถ้วยที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่เดี๋ยววันนี้เราจะกินกล้วยบวชชีนมสดกันค่ะเด็กๆ อ่า ดูดี ดูดีไหมคะเด็กๆ อ่า และนี่คือกล้วยบวชชีนมสดค่ะเด็กๆ
ว้าว เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ นี่คือกล้วยบวชชีทำมาจากนมจืดหรือนมสดนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะว่าเขาเนี่ยหวานเหมือนกล้วยบวชชีปกติที่เรารับประทานกันไหมที่เขาใส่กะทิอ่ะคุณเนิร์ดทานเลยค่ะ
เดี๋ยวคุณเอิร์ธจะลองก่อนนะคะ ว้าว คุณเอิร์ธจะทานแล้วนะ อืม หวานค่ะ อร่อยด้วยค่ะคุณครูฟิล์ม สุดยอดเลยค่ะ
อืม แสดงว่านี้ใช้สูตรนี้ใช้ได้นะคะ เด็กๆ เด็กๆ ถ้าเด็กๆเนี่ยอยากลองทำเด็กๆลองทำดูนะคะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่านอกจากกล้วยเนี่ยเรามาทำเป็นกล้วยบวชชีได้แล้วเนี่ย เราสามารถทำเป็นอย่างอื่นได้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูฟิล์มจะยกตัวอย่างเช่นข้าวต้มมัดเราก็ใช้กล้วยค่ะ มีกล้วยปิ้ง กล้วยตาก อ่าแล้วก็กล้วยทอดหรืออย่างเราจะเรียกว่ากล้วยแขกค่ะเด็กๆอ่าแล้วคุณครูนนท์รู้จักอย่างอื่นบ้างไหมคะ
รู้จักค่ะ นอกจากที่คุณครูฟิล์มบอกไว้เมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ ก็ยังมีกล้วยฉาบค่ะ กล้วยฉาบนะคะ จะหน้าตาแผ่นเป็นแผ่นบางๆ คล้ายๆขนมขบเคี้ยวเลยค่ะคุณครูฟิล์ม เขาจะนำกล้วยนะคะ ไปใส่ให้บางๆ แล้วก็ทอดค่ะ ต่อไปนะคะนั่นก็คือขนมเค้กค่ะ ขนมเค้กเนี่ยก็สามารถมาทำได้นะคะ เป็นเค้กกล้วยหอมเด็กๆเคยเห็นหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเด็กๆน่ะอยากกินน้ำแข็ง แต่แล้วอยากกินผลไม้ไปในด้วยไปด้วยนะคะ ก็สามารถใส่กล้วยได้ด้วยค่ะ ก็จะกลายเป็นกล้วยบิงซูหรือกล้วยน้ำแข็งนั่นเองค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารจากกล้วยไปเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ นอกจากมีอาหารหวานแล้วเนี่ย ก็ยังมีคนพบอาหารคาวอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่คุณเนื้อพอจะรู้จักแต่ยังไม่เคยชิมเลยค่ะ ทำมาจากหยวกกล้วยนั่นเอง
อืม
เขาจะเอาทำหยวกกล้วยนะคะ ไปทำเป็นแกงเผ็ดค่ะ เขาเรียกว่าแกงหยวกกล้วยนั่นเอง หยวกกล้วยเนี่ยเป็นหยวกกล้วยสีขาวๆนะคะ นั่นก็คือลำต้นของกล้วยนั่นแหละค่ะเด็กๆ จะเป็นหยวกกล้วยใจกลางตรงกลางเขาเอาตรงเนื้ออ่อนๆเขาน่ะมาแกงค่ะเด็กๆ และสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารคาวและอาหารหวานจากกล้วยไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆคะถ้าเด็กๆอยากทานกล้วยบวชชีแบบที่คุณครูเนยและคุณครูฟิล์มทำนะก็สามารถนำไปทำตามได้นะคะ ปรับสูตรนิดๆหน่อยๆสำหรับในการกินของของเด็กๆนะคะ แล้วถ้าใครดูจนถึงตรงนี้นะคะ เด็กคุณครูอยากจะให้เด็กๆเนี่ยอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูเนยและคุณครูฟิล์มดูนะคะว่าเด็กๆเนี่ยชอบรับประทานอาหารอะไรที่ทำมาจากกล้วยอ่าอย่าลืมส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูเนิร์สและก็คุณครูฟิล์มขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย